ดูมันหัวนี้นะครับ นี่คือมันหลุมเดียวนะครับ ต้นเดียวนะครับ แต่ส่วนมากนี่ก็จะสามารถที่จะเอาไปทำเป็นของหวานได้หมดนะครับ ดูนะครับความเยอะ นี่ยังไม่หมดนะครับ ยังฝังอยู่ข้างใต้อีก แต่หัวมันทั้งนั้นนะครับ ขาด ขาดหาง